สวัสดีครับ สวัสดีคนละTree สองทีวัยรุ่นดูไบทั้งหลายนะวันนี้นะเราก็จะ มาทำความรู้จักกับ ศัพท์น่ารู้นะคะเกี่ยวกับบอนสีนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะเห็น มีคำศัพท์ต่างๆนะคะที่เรียกกันเกี่ยวกับอวัยวะของบอนสีนะคะก็คือส่วนประกอบของบอนสีเนี่ยเป็นชื่อที่ เป็นศัพท์เฉพาะนะคะเช่นวิ่งผ้า จอเม็ดเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เส้นล่างแหกระดูกอะไรเงี้ยค่ะสะดืออย่างเงี้ยค่ะก็คือก็จะเป็นคำศัพท์ที่ถ้าเกิดว่า คนที่เขาไม่ได้เล่นบอนสีหรือมือใหม่เนี่ยคำศัพท์บางคำเนี่ยก็จะ งงๆไปเหมือนกันนะคะเดี๋ยว จะมาทำคลิปละ ห้าคำศัพท์ก็แล้วกันนะคะวันนี้นะคะก็มีมาโชว์ตัวนะคะ ต้นนี้ก็คือ ไม้จอมของ บอนสีที่มีชื่อว่าไอยเรศนะไอยเรศที่แปลว่าช้าง <laughs> ก็ใหญ่กว่าหน้านะเหลืออยู่ใบเดียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นไม้จอมนะคะศัพท์คำแรกเลยก็คือคำว่าจอมนั่นเองนะคะคำว่าจอมเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วางก่อนแป๊บนึงนะคะ นี่ก็คือจอมเหมือนกันนะคะจอมชนิดต่างๆที่โดนตัดไปแล้วนะคะคำว่าจอมนั้นนะคะก็คือส่วนยอดของหัวนะคะซึ่งเป็นจุดกำเนิดของใบนั่นเองนะคะส่วนยอดของหัวคืออะไรนะคะ เเดี๋ยวเอามาสักต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ก็คือจอมนะคะของเทพอัศรานะคะ นี่คือเขาเริ่มมีรากงอกแล้วนะคะผ่าไปไม่ถึงอาทิตย์นะคะแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ถ้าเกิดกลับไปดูคลิปที่แล้วเนี่ยจะเห็นนะคะว่าทำยังไงไม้จอมเขาถึงจะมีรากงอกเร็วนะคะฟื้นตัวเร็วนะคะก็คือแช่น้ำ สามารถกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะกดดูย้อนหลังได้ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่าส่วนยอดของหัวซึ่งเป็น จุดกำเนิดของใบนะคือตรงเนี้ยเขาจะมีหัวอยู่ใช่ไหมคะกลมๆ เขาจะมีหัวอยู่ส่วนตรงนี้ก็คือยอดของหัวเวลาเราตัดหัวออกมาแล้วเนี่ยนะคะเขาจะเหลือตรงนี้นะคะซึ่งเรียกว่าไม้ซึ่งเรียกว่าเป็นจอมนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดก็คือเรียกเป็นไม้จอมนะคะก็คือจอมคือเนี่ยค่ะส่วนยอดของหัวที่เหลือจากการที่เราตัดหัวออกไปนะคะที่เป็นส่วนต่อของใบนี่ก็คือส่วนต่อของใบที่เขาจะต่อขึ้นมานะคะ คำศัพท์คำแรกคือคำว่าจอมนะนี่คือจอมนะคะก็ ทราบกันแล้วนะคะว่าจอมคืออะไรนะคะส่วนคำศัพท์คำที่สองนะคะเกี่ยวกับคำศัพท์น่ารู้ของบอนสีก็คือคำว่ากระดูกนั่นเองนะคะต้นไม้มีกระดูกด้วยนะคะเหมือนคนเลยนะคะกระดูกคืออะไร
กระดูกเนี่ยก็
คือเส้นใบหลักที่อยู่ตรงกึ่งกลางของใบนะคะต่อมาจากสะดือนั่นเองนะคะ งงอีกเดี๋ยวสะดือไปว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว คำศัพท์คำที่สามจะอธิบายคำว่าสะดือกันแล้วกันนะคะก็คือ
ส่วนที่เป็นเส้นใบหลักที่อยู่
กึ่งกลางใบ
ที่เขายาวออกจาก
สะดือนะคะไปจรดถึงปลายใบนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะอย่างต้นนี้นะคะนี่คือกระดูกของเขานะคะ
นี่เลยค่ะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ
นี่คือกระดูกของเขาอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะเดี๋ยวให้ดู อีกต้นหนึ่งนะคะ
เอาต้นนี้ก็แล้วกัน
นะคะ นี่นะคะคือกระดูกของเขา นี่นะคะคือกระดูกเส้นนี้ จะเห็นว่าเป็นเส้นดำๆนี่คือกระดูกสีดำนะคะเขาก็จะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะเส้นกึ่งกลาง ตืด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 ไปจรดปลายใบเลยนะคะ นี่คือกระดูกใบนะคะ ให้ดูอีกที่นะคะอีกต้น ต้นนี้คือศิลาหุ้มทองนะคะกระดูกเขาก็จะเห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะกระดูกสีดำ นี่นะคะยาว
มาจรดปลายใบเลย
นะคะ
ส่วนคำศัพท์
คำที่ สามนะคะคำศัพท์คำที่สามก็คือคำว่าสะดือนั่นเองนะคะสะดือคืออะไร
เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง
สะดือ ไม้ต้นนี้แล้วกันนะคะเป็นไม้จอมเป็นจอมของอ่าเงินแสนนะคะเขาก็จะมีสะดือชัดหน่อยนะคะ อ่าสะดือคือตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่เส้นใบมาจรดกันนะคะ เส้นใบมาจรดกันบริเวณกลางใบนะคะ ตรงกับตำแหน่งที่ติดกับก้านใบพอดีนะคะ
นี่นะคะนี่คือก้านนะคะก้านใบนะคะ
สะดือเขาก็จะวิ่ง ถ้าเกิดไล่ขึ้นมานะคะเขาก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงกลางใบเลยนะคะ เขาเรียกว่าสะดือนะคะมีอวัยวะเหมือนคนเลยนะคะก็ฟังฟังดูแล้วก็บอนสีก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่คล้ายๆคนเลยนะคะ นี่คือสะดือของเขานะคะส่วนคำศัพท์คำที่สี่นะคะคำศัพท์คำที่สี่ของคลิปนี้
หูใบนะคะ
หูใบคืออะไร นะ หูใบเนี่ยก็คือส่วนด้านล่างของใบนะคะนี่คือใบส่วนด้านล่างของใบ
ที่แยกออกจาก
กันจนใกล้ถึงสะดือหรือถึงสะดือนั่นเองนะคะนี่ก็คือ หูนะคะ หูใบนะคะมีบอนสีมีหูมีหูมีสะดือมีกระดูกนะคะ นี่คือหูนะคะ
สองสองข้าง
ใช่ไหมคนเราก็มีหูสองข้างนะคะบอนก็มีหูสองข้างเหมือนกันนี่คือหูใบนะคะ
นี่ค่ะหูใบ ส่วนคำศัพท์คำสุด
ท้ายของ อี พี แรกนะคะ อี พี คำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับบอนสีนะคะก็คือคำว่า ก้านใบนั่นเองนะคะก้านใบก็ทุกคนก็อาจจะเดาๆได้หรือรู้กันดีนะคะว่าก้านใบคืออะไรนะคะ ในหนังสือบอนสีของสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาระบุไว้อย่างนี้เลยนะคะว่าก้านใบเนี่ยก็คือส่วนที่ออกจากหัวโดยทั่วไปเนี่ยโคนก้านนะคะก็คือตรงนี้นะคะเขาก็จะแผ่เป็นกาบบางๆนะคะยกเว้นว่า
เป็นบอนกาบ
นะคะ
ก้านใบเนี่ยเขาก็จะ
แผ่เป็นวงกว้างออกไปนะคะถ้าเกิดเป็นบอนกาบ
เอ่อต้นไหนดี นี่นะคะให้ดูบอนกาบ ก้านใบเขาก็จะ
แผ่เป็นกาบกว้างออกไปนะคะเนี่ยค่ะนี่คือบอนกาบเทพอัศราต้นนี้ก็คือบอนกาบนะนี่คือใบของเขานี่คือกาบของเขานะคะเห็นไหมมันจะเหมือนแบบมีใบสองชั้นนะคะ นี่นะก้านใบของบอนกาบจะแผ่ออกแบบนี้เลยนะคะ ดูจากโคนของเขานะคะ นี่คือโคนของเขานะคะเขาก็จะแยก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 แผ่ออกมา แล้วก็มีใบหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะ มีเหมือน
เหมือนเป็นใบนะคะชั้นหนึ่ง
แต่เขายังไม่ใช่ใบนะคะเขาเรียกว่ากาบนะคะอันนี้ก็คือใบจริงนะคะนี่ค่ะจะ
แยกกัน
อ่านี่ก็คือใบนะคะนี่คือก้านใบของบอนกาบนะคะส่วนก้านใบของบอนที่ไม่ใช่บอนกาบนะคะเขาก็จะ
ยาวขึ้นไป
แบบนี้เลย เนาะแต่ว่าข้างล่างเขาจะแผ่ออกแบบนี้นะคะ สำหรับ คลิปแรกของศัพท์น่ารู้บอนสีนะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อี พี สองนะคะก็คือศัพท์น่ารู้ของบอนกาบอีก ห้าคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้คนละTree ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe มาณที่นี้ด้วยนะคะสามารถติดตามทาง Facebook ได้จาก Facebook นี้ นะคะก็คือ Facebook KLT นะคะได้นะคะถ้าเกิดใครอยากได้บอนสวยๆนะคะก็มีแบ่งนะคะสามารถเข้าไปชมใน Facebook ได้นะคะสำหรับวันนี้คนละTree ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ